ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับผมในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับผมตำซั่วกุ้งสะดุ้งครับพี่น้องมามามา แซ่บๆนัวๆกันนะครับผม จวดจัดคือเก่าพี่น้อง กินย่ำได้ก็ได้ <laughs> บ่ครับ ใส่สอมก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ผักถือข้างแล้วเพิ่นเครื่องนำไปแล้ว มื้อนี้วันหยุดเบิดมื้อพี่น้อง ไป ส่งพัสดุ พัสดุมากอะ เลยไปทำบุญนำพี่น้อง บ่ค่อยได้อันนี้ปานใดโดนๆปีละเทื่อ <laughs> เข้าวัดก็ได้ กูมื้อมีหลายช่องทางเดะ บ่เข้าวัดก็โอน ผ่านแอปผ่านหยังติ แอปธนาคารก็ได้สะดวกสบายครับทำบุญก็ได้คุมื้อ เอาส้อมมาแต่ใส่มือเลยเนาะ <laughs> ตำใส่กับบักกอกเนาะ อืม จับจนดูดมือเขาอะ <laughs> กินเอากินเอาบ่แม่นนะพี่น้อง ทั้งหิวทั้งแสบความ <laughs> เป็นยังไงเนี่ยพี่น้อง มือแรกลงทะเบียน เรารักกันมสามสาม <laughs> ติดปัญหายังแน่บ่พี่น้อง <laughs> เอ เอ็ม เอส บ่เข้าอีหยังประมาณนี้ สถานการณ์โควิดก็บ่ อันนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เจอพิษ โควิดเนี่ย หนัก หนักหลายๆสาขาอาชีพเลย ผู้คนกันได้กลับไปอยู่บ้านแบบบ่ได้ตั้งตัวเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆกันไปครับพี่น้อง อืม <laughs> บ่คักบ่คักใส่ซ้อน กินไปเหงื่อแตกไปน้ำพี่น้อง <laughs> เส้นมันขาดแล้วเนาะ เอาซ้อนสดอย่างเดียว คำสุดท้ายพี่น้อง พี่น้องคือว่า <laughs> คือเปล่ากินแล้วเนาะ <laughs> หิวน้ำแซ่บน้ำพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ตำซั่วกุ้งสะดุ้งเนาะ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องมากินให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ามาคลิปนี้นะพี่น้องผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพี่น้อง สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป การกินอาจสิบ่สุภาพในเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ